โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับผมอ่ะตอนนี้คุณก็อยู่ผม JJackzx และเราอยู่กันในเกม BlackClover M Rise of the Wizard King อีกเช่นเคยนะครับผมอ่ะนี่เลยแนะนำอีกหนึ่งทีมในการตีบอสครับผมยามิหมอลำนะยามิ festival ยามิงานเต้นรำของเรานี่แหละเออนี่เลยพ่อหนุ่มคนนี้เลยครับผมแป๊บหนึ่งกดไม่โดน
さて、限界を超えるダンスを見せてやろうか。
นี่เลย แนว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 นี่ครับดูดบุหรี่โชว์ไปหนึ่งแมตช์เป็นยามิหมอลำนะครับผมเป็นยามิซึคิโร่ร่าง festival เอ ที เค ผมนำมาที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะเพราะว่าเขาเป็นสาย เอ ที เค เนาะเป็น Attack Damage นำทำมาที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับผมใช้เซตเป็นเซตดาบดาวกับเซต speed ติดดาวนะผม crit rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ crit damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าตัวนี้มันเป็นตัว ไอ ดี รองของผมนะแล้วผมก็ใช้เป็นนี่เลยครับผม support เป็นคาโฮโนะ
今日って年に一度のお祭りなんでしょ？
support คาโฮโนะตัวนี้เลย
目いっぱい楽しもう。
ตัวนี้อยู่ที่ สอง ดาวนะ เอฟเฟกต์สองดาวของคาโฮโนะนี่ก็คือเมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะเพิ่มท่วงทำนองโหมโรงให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีทั้งหมดสูงที่สุดเนาะแต่ถ้าห้าดาวเนี่ยเรากดให้ตัวไหนมันก็จะเพิ่มท่วงทำนองโหมโรงไปอีกหนึ่ง stack นะครับผมแล้วก็มีนี่ครับผมตัว debuffer ที่ว่า
やっほー、はじめまして。
แปะ debuff โคตรเยอะเออ
やっと会えたね。
แปะ debuff รัวๆน้องโดโรธีศูนย์ดาวครับผมโดโรธีอันเวิร์ดอันนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรมาเวอร์เนาะเพราะว่าน้องเขาทำให้ทีมถึกได้อยู่แล้วอะเออนี่ไงเนี่ยผมใส่เป็นเลือดดาวแล้วก็ speed ติดดาวมาตุ้มหูก็ไม่ใส่แล้วก็มีการประจำตัวของน้องเขาด้วยนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอก skill สองเนี่ย skill สองเนี่ยมันจะเป็นการลด damage ของฝั่งตรงข้ามมากกว่าส่วนใหญ่ไปใช้ในทาง พี วี พี เนาะ พี วี พี แล้วก็ตีบอสรายวันไอ้พวกเนี้ยใช้ skill สองเยอะนิดหนึ่งเป็นการลดอัตรา critical ปลดอาวุธทำความเสียหายลดลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดพลังโจมตีเวทลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับน้องโดโรธีแล้วก็จะมีเนาะเจชาลอตเนี่ย
戦場が我が本部だ。
เจชาลอตแฟนเขาเนี่ยเออก็ใส่มายืนคู่กันเลยนี่เป็นเซตนี่เอ้าผมใส่มาเป็นเซตนี้ด้วยเซตเศรษฐีเหรอไม่ใส่เซตเศรษฐีก็ได้นะเพราะว่าเราไม่ใช้ ulti ของชาลอตเลยใส่เป็นเซตเดียวเนี่ยเซต speed ดาวเนี่ยมันคือ key หลักไอเศรษฐีเนี่ยไม่ต้องใส่เลยไม่มีประโยชน์นะสำหรับแมตช์เนี้ยเกมเนี้ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอันนี้ผมน่าจะโยกของมามั่วๆเพราะว่าแบบชาลอตไม่ได้เล่นเนาะสำหรับ ไอ ดี เนี้ยชาลอตไอแดงเนี่ยมันไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเลยเลยแล้วเพื่อนๆเนี่ยถามว่าไอยามิหมอลำตัวเนี้ย
さて、限界を超えるダンスを見せてやろうか。
อ่ะ ยามิหมอลำตัวเนี้ยมันหามันยังไงโคตรง่ายเลยกดออกแป๊บนี่เลยครับผมอาจจะเป็นประตูพบพานก็ได้นะเลือกไปดิซีซั่นไหนอะผมจำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ผมก็กดชาลอตอันนี้ไว้ก่อนเนาะพอจะเลือกตัวจริงๆก็ค่อยไปเปลี่ยนแล้วก็มีเป็นนี่ไอ้ตู้เนี้ยผมกดตลอดอะเนี่ยตัวเลือก rate up นี่ตู้นี้ดิเห็นไหมมันเปลี่ยนได้นะทุกคน เนี่ยเลือกเอาตัว season เนี่ยตัว season เก่งๆเยอะนะแล้วก็มีตัวธรรมดาเนี่ยตัวธรรมดาเก่งๆก็เยอะนะนี่ มันเข้าทุกตัวนะเกแสงก็เข้าแล้วฟิลันแสงก็เข้าแล้ว แล้วตัว season เนี่ยเก่งแทบทุกตัวผมบอกเลย เนี่ยไอตัวนี้เก่งไอตัวคู่กันเนี่ย season ห้าเนี่ยเก่งทั้งคู่เลยเอ้ย season หกกับ season ห้าเนี่ยเก่งทั้งคู่เลย เก่งทุกตัวตัว season อะทำประโยชน์เยอะกว่าตัว limited บางตัวผมพูดเลย ไปหามาใช้กันนะครับทุกคน อ่ะแนะนำตัวก็พอเท่านี้แหละเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลย มาครับ wave ที่หนึ่งนะคลิปนี้มีแค่ wave เดียวเนาะ wave ที่สองเนี่ยก็ไปหาตัวอื่นใส่กันนะนะเป็นไลอาหรือเป็น อ่าแอตตาแดงใครไม่แรงก็อันนี้ได้นะถึงนะ ร้อย เอ็ม อ่ะเพราะว่ามันขาดแค่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม เองอ่ะขาวโน้เปิดมาก่อนเลยหรือว่าจะเป็นเอ่อยูโน่ก็ได้ยูโน่ wave สองเงี้ยหรือว่าแจ็คเดลิเปอร์ wave สองก็ได้นะครับผมไปดูวิธีการตีเอา นี่ผมลงไว้รัวๆเลยนะสำหรับบอสตัวนี้เนาะอยากให้มันแตกนะสำหรับบอสตัวนี้ อ่าแอนิเมชัน skill ของ โดโรธีนะก็จะประมาณนี้เลยไม่ได้ดูนานแล้ว สวยมากนะสำหรับตีบอสเพราะว่าบอสมันตัวใหญ่ไง ก็ติดลดต้านทาน critical ไปนะ นี่ครับผม ตีธรรมดาไปเก็บ stack นะ การตีธรรมดาใน turn แรกเนี่ยหรือว่าการโจมตี skill อะไรก็ช่างเนี่ยมันจะเป็นการเก็บ stack เพิ่มความเสี่ยงที่รับของบอสนะครับผม บอสมันจะโดนโจมตีแรงขึ้นเนาะ แล้ว skill อ่าฝันร้ายของโดโรธีเนี่ยเมื่อเราแปะไว้กับบอสเนี่ย เมื่อบอสโดนการโจมตีไปเนี่ยบอสจะติดลดความคล่องตัวด้วยนะเกจสีเหลืองของบอสมันจะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะเห็นไหมนี่ยามิจิ้มไปห้าล้านครับผม จิ้ม skill หนึ่งอย่างเดียวนะสำหรับยามิเนี่ยไม่ต้องไปใช้มันหรอกอันตรง ulti อ่ะไม่แรง ลองให้แล้ว หรือว่าในคลิปนี้อาจจะมีนะลองดูไปเรื่อยๆนะผม คือ ulti กับ skill หนึ่งสี่ stack อะ skill หนึ่งสี่ stack แรงกว่าครับผมเพราะว่ามันเพิ่ม stack ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะความแรงของ อ่ามันเอา damage ที่เรามีอยู่อ่ะมาเพิ่มให้ stack ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ stack ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดเอานี่จิ้มไปครับผม เก้าล้านแปดแสน damage ครบสี่ stack เป็นที่เรียบร้อย จิ้มแรงมากสำหรับยามิซึเคโร่ วนกลับมาอีกแล้วสำหรับ skill ultimate ของคาโฮโนะครับผม แล้ว skill หนึ่งได้อีกรอบหนึ่งเพราะว่า skill ultimate ของเขาเนี่ยมันเพิ่มความคล่องตัวให้เขาด้วยนะคาโฮโนะเนี่ยอ่ะจิ้มไปอู้สิบสองล้าน damage สิบสองล้าน damage อะตีธรรมดาแรงมาก เพราะว่ามันติดท่วงทำนองห่มโลงด้วยแหละผมว่า หมดยังอะท่วงทำนองห่มโลงท่วงทำนองเทศกาล เออท่วงทำนองเทศกาลดิเหลืออีกหนึ่งครั้งนะ เดี๋ยวดูว่าช็อตนี้เราจะจิ้มไปที่เท่าไหร่ เมื่อกี้สิบสองล้านใช่ไหม ประสานไปก่อน ประสานจิ้มไปเท่าไหร่ ประสานจิ้มไปสองล้านแปด อืม อุ้ยจิ้มไปอีกเก้าล้านห้าแสนอุ้ยทำไมรอบนี้เบากว่าล่ะ เออแปลกๆละน่าจะ buff ไม่ครบไหม อ่ะวนมาละช่วงทำนอง buff ให้ยามิไปเพราะว่ายามิเนี่ย พลังโจมตีมากที่สุดนะ มัน buff ให้ทุกคนแหละ ulti อ่ะแต่ถ้าไอ คาวโนโจมตีเนี่ยมันจะ buff ให้ยามิตัวเดียวมันเลือกได้ตัวเดียวนะ อ่ะช็อตนี้จิ้มไปหกล้านเก้าแสน damage อ่ะห้าสิบสองล้านแล้วนะแต้มปัจจุบันของเรา ตียืนตีธรรมดาเนี่ยเผลอๆกด auto ได้ด้วยเนี่ยทีมเนี้ย ยามีก็ตั้ง skill หนึ่งอย่างเดียว ไอ เขาเรียกอะไรโดโรธีก็ ulti แล้วก็ปล่อยกดแค่ ulti อ่ะ ถ้าตั้งแค่ ulti มันก็จะ ulti แล้วก็ skill หนึ่งอย่างเดียว ชาลอตนี่ก็ตั้งผสาน อ่า skill สองผสาน skill สองผสานเรื่อยๆ เออผมเผลอๆผมว่าเนี่ยทีมเนี้ย auto ได้เลยเพราะว่ามัน skill วนเหมือนเดิมทุกรอบอยู่แล้วเนี่ย skill เหมือนเดิมทุกอย่างเลย นี่เห็นไหมวนกันมาแล้วคาวโนก็ตั้ง ulti แล้วก็ skill สอง มันก็ buff ให้ยามิอยู่แล้วเพราะว่ายามิเนี่ยมันเป็น attacker เนาะ มาครับผม โอ้จิ้มไปอีกเก้าล้านห้าแสน damage เก้าล้านห้าแสน damage เนี่ยมันเหมือนเป็น damage อ่าปกติของยามิเลยนะเพราะว่า พื้นฐานของอ่ายามิเนี่ยตอนนี้จิ้มอยู่ที่เก้าล้านห้าแสน damage ละอ่ะอุ้ยบอส ulti ว่ะรอบนี้บอสได้ ulti เนี่ยผมไม่เคยดูเลยนะ skill ultimate บอสเนี่ยสวยนะ อ่ะจิ้ม missile ลงมาทิ่มหัวติด buff ป้องกันสมบูรณ์นะสำหรับบอสแต่ว่ามาได้ติดใน turn ท้ายๆแล้ว อ่ะยามิก็จิ้มไปสามล้านสามแสน damage เบาลงมาค่อนข้างเยอะเลย buff ไปให้ยามิ ได้จิ้มอีกสักทีไหม ตีไปครับผมสำหรับชาลอต อ่าวนกลับมาครับผมมี skill ultimate ด้วยเพิ่มความเสียที่ทำไปนะให้ยามิ แล้วติดท่วงทำนองด้วยครับผม ยามิช็อตนี้จิ้มไปหกล้านสามแสน damage damage หายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จบไปครับผมสำหรับ wave ที่หนึ่งของยามิซึกิโระหรือยามิหมอลำของเรานั่นเอง